จะได้นำแห่รอบพระอุโบสถนะครับสามรอบนะครับหลังจากนั้นก็จะได้นำองค์พระพักฐินและบริวารนะครับเข้าไปสู่ยังวิหารนะครับ เพื่อรอนะครับในเรื่องของการถวายในช่วงของบ่ายวันนี้นะครับ
เอาละครับขบวนนะครับองค์กฐินนะครับ
เอาละครับ
ได้วนได้เวียน ครับ เอาละครับตอนนี้นะครับขบวนนะครับพระกฐินนะครับ ก็ได้รอบพระวิหารวัดบุญของเรานะครับ เอาละครับเรา ก็ได้มีการโปรยนะครับฉลอง
อันนี้ก็เป็นว่าโปรยทาน นะครับวันนี้ก็ถือเป็นการทำบุญนะครับ ร่วมกับ เอฟ ซี นะครับของลุงพลกับป้าแตนนะครับวันนี้ก็ถือเป็นการทำบุญที่ยิ่งใหญ่นะครับ ครับก็เขาจะนำ องค์กฐินนะครับ รอบวิหารนะครับจำนวนสามรอบนะครับหลังจากนั้นก็จะได้นำองค์พระพักฐินนะครับพร้อมทั้งบริวารนะครับ เข้าไปใน พระอุโบสถนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับทางทีมงานนะครับของ วัดเชตวันนะครับพี่น้องบ้านเชตวันวันนี้ก็มาร่วมนะครับ
นี่นะคะ ขบวนยาวมากเลยนะคะพี่จ๋า
นะครับมาร่วมโดย
ป้าท้ายบ้านจะไม่ได้ไปเดินตรงนั้นนะคะป้าท้ายบ้าน เฝ้าโรงทานนะคะพี่
นะครับ นะครับผ่านไปสองรอบแล้วนะครับ นะครับวันนี้อิ่มบุญนะครับเรามีบุญยิ่งใหญ่ทั้งสองบุญนะครับบุญแรกก็คือ การได้ร่วมนะครับ เป็นส่วนหนึ่งในการ ถวายองค์พระกฐินนะครับร่วมกับคุณ ชัยพลวิภานะครับ จาก เอฟ ซี พลังมดนะครับ แล้วก็ทางพ่อแม่พี่น้องคณะสัตยาวัดน้ำอูนของเขาโดย
ครับผลบุญบุญใหญ่บุญหลวงนะครับครั้งนี้นะครับก็ดุลนำด้วยท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่านทุกครอบครัว นะครับมีความสุขนะครับความเจริญดังที่ท่าน ได้พึงปรารถนานะครับได้อธิษฐานนะครับตลอดมานั้นครับเป็นบุญหนุนนำได้สร้างสมนะครับเป็นปัจจัยไปตั้งหน้านะครับเออแก้วคลาดพยันตรายประสบผลสำเร็จนะครับ เอาที่ที่สุดของหนังนี้
วัดเชตวันครับคณะศรัทธาจากบ้านเชตวันนะครับเดินนำโดยท่านผู้ใหญ่ธวัชชัยมายะนะครับผู้ใหญ่บ้านบ้านเชตวันนะครับได้นำทีมงานนะครับมาร่วมนะครับทำบุญกินทานครับคณะศรัทธาวัดน้ำอูนในวันนี้นะครับ
โอ้นะครับ ครับ ครับ ครับผม ครับรอบที่สองนะครับตรงนี้นะครับ นะครับว่า องค์พระกฐินนะครับ
อดสละเอาเตอร์บอกกับนันจีเตอร์ห้าน้อยเอาห้อง
ทาง ทางคณะเจ้าภาพนะครับผู้ศาสนิกชนนะครับ ผู้มีจิตใจบุญนะครับพอได้ทำบุญใหญ่บุญโต นะครับได้ร่วมกันทำนุบำรุงนะครับพระศาสนาของเรา นะครับ พระวิหารนะครับวัดบุญของเรานะครับวันนี้เราก็ได้มีทำการยกเจ้าฟ้า นะครับซึ่งพระกฐินแล้วก็ยกเจ้าฟ้าผลบุญกุศลที่เราได้รับครั้งนี้นะครับก็จะสะสมนะครับสร้างบุญกุศล นะไปข้างหน้านะครับ นะครับวันนี้การทางคณะสถานนะครับตำบลเชตวันนะครับอำเภอนาน้อยตำบลสันท่านะครับ ทางท่านผู้ใหญ่นภชัยมายะนะครับและก็ทางคณะกรรมการนะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็ได้การ สนับสนุนนะครับเหมากระบวนมาร่วมนะครับในองค์พระกฐินของเราในครั้งนี้ครับกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับ วงกลองยาวของเราวันนี้นะครับก็เป็นของโรงเรียนเมืองดีประชาสามัคคีถนนนะครับทางท่านผอนิพกรกองชาลีนะครับ
นะครับ นะครับขบวนแรกนะครับ ได้ถึงหน้าพระวิหารแล้วนะครับเราก็จะได้นำ พระพระกฐินนะครับแล้วก็บริวารนะครับเข้าสู่พระวิหารนะครับ
เอานะครับบุญละบุญนะครับเป็นแรงใจตอนนี้นะครับองค์กฐินของเรานะครับกำลังจะเคลื่อนนะครับเข้า อุโบสถนะครับในวิหารนะครับวัดบูรของเรา นะครับ
ครับทางคณะกรรมการนะครับช่วยเตรียมขานะครับ ขาแท่นเชิงเตียนนะครับหรือว่าแท่น จอเงินจอทองนะครับเอาไปไว้ในวิหารด้วยนะครับเด้อ
เอาละครับตอนนี้นะครับการโดยทานแต่เราไม่ได้ครับเป็นประเพณีบุญใหญ่บุญโตนะครับ นะครับกิจกรรมสิ่งใด กิจการค้าใดๆนะครับวิชาชีพใดๆก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการครับผม
นะครับก็สำหรับ กฐินนะครับที่มีผู้ร่วมนะครับสมทบนะครับ ก็มี ของเด็กชายกันทพิษนะครับและเด็กชายอิทธิพัฒน์
เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม
อิทธิพิษ
ทางการบริหารส่วนจังหวัดน่านเขตตัวนั้นได้นะครับท่านก็ได้เดินทางมาร่วมนะครับ
<laughs> นี่นะคะแห่เสร็จแล้วเราก็มานั่งอยู่ตรงนี้นะคะสิ สวยมาก
กับคณะสถาวัฒนบูรณ์แล้วก็ ทางคณะกฐินของคุณชัยพลวิภานะครับแล้วก็ทางคุณแม่ป้อมศรีชาวไร่นะครับจาก เอฟ ซี พลังมุต ที่ได้ทำได้ให้ความกรุณาให้ความอนุเคราะห์นำพระกฐินมาทอดในวัดบูรณ์นะครับของเราในวันนี้นะครับ ทางคณะสถาวัฒนบูรณ์ต้องกราบขอบพระคุณนะครับทุกๆท่านนะครับทางพุทธศาสนิกชน
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ
เจ้าของคณะกฐิน นะครับ